แวนการ์ด V Series
สวัสดีครับผมไฟเตอร์ปอ
และผมไฟเตอร์ไมค์วันนี้เราจะมาพากย์การแข่งขันแวนการ์ด Format V รอบชิงชนะเลิศงาน
National Championship 2023 ที่ห้าง The River Plaza Major จังหวัดนนทบุรี
ในวันที่ 14 พฤษภาคม ปี 2566 ถ้าพร้อมแล้ว Stand up the Vanguard
Stand up the Vanguard โดยในวันนี้เป็นการพบกันระหว่าง
ฝั่งผมก็ Majesty ครับผม
ฝั่งผมครับผม Ragnarok ครับผมโคลโบแวนการ์ดนะฮะ
เป็นฝั่ง Majesty เริ่มก่อนครับไลท์เคแล้วก็ผ่านเธอครับผม
ครับผมแต่แล็กเริ่มหลังก็ไม่แย่นะฮะมาครับผมอู ride ยังถูกต้องครับผมวายไรเดอร์ครับผมลงช่องแวนการ์ดฮะ ได้ควิกชิลไปนะผมพอเริ่มเล่นหลังนะครับ เรียกได้ว่า ride ถูกต้องนี้ไม่มีทางสกูเกตแน่นอนครับผม แล้วก็
ก็ขอแค่
set order ครับ มาที่ Cat Eye Stone ครับผม เมื่อเซตครับผมเราสามารถทิ้งการ์ดบนมือ1ใบแล้วจั่ว1ครับแล้วก็อันนี้ตีเลยฮะ
โจมตีไปที่ 8,000 ครับผม
8,000ครับไม่ค่อยการ์ดหรอกครับช่วงแรกฮะไม่มีคีย์ฮะ ตกเป็น Blaster Blade ครับผม
คีย์สำคัญของ Majesty นะครับผม
ใช่ครับ ต้องมาดูครับ Majesty ทำ quest ติดไหมอ้าว
ไลท์ Blaster Dark ครับผม
ครับผม
ถ้าอีกฝ่ายไม่มีสนามก็ทิ้งมือหนึ่ง ได้
Twin Drive นั่นเอง
ทาวินไดครับผม
ก็เรียกได้ว่าได้เปรียบเลยฮะ
ใช่ครับผม
ได้เริ่มก่อนด้วยโอ้โหดันสุด
แล้วก็ลงเป็น อันเลนนะครับผมคาร์บาสหนึ่งครับผมคอมือหนึ่งใบจั่วการ์ดหนึ่งแล้วก็ อันเลนจะบวก 3,000 นะครับผม
นี่วางทับเลยฮะ
คอเป็น Blaster Dark นะครับผม
ใช่ครับ
แล้วก็ skill Blaster Dark ทิ้งมือหนึ่งครับได้ Twin Drive นะครับ
ก็ถือว่าตี2เลนก็คุ้มค่าผมหรือจะ3เลนไปเลยฮะแล้ว ถ้าไม่ตกทีนี้ขึ้นเส้น3ได้เลยนะครับเนี่ย
สองเลนพอครับผม
แค่นี้นะฮะ ไปฮะให้ 15,000 ครับ
สองได้ครับผม
2 ได้ครับผม ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยแง้ม ยังไงฮะยังไงฮะอ๋อไม่มีอะไรครับผม ขี้ครับโอ้โห
คลีครับผม คีพลังให้กับ
ข้างครับ
Blaster Dark แล้วก็เคลครับอีกหนึ่งใบ
ครับผมนึกว่าจะวัด2ได้ไปเลยนะฮะ
<laughs> ตกใจนะฮะตกใจ
ใช่ แต่ช็อตนี้ก็น่าจะรับนะฮะ
นี่โจมตีนะครับผมเป็น2คลีเลยครับผม
ใช่ครับตีค่อนข้างรุนแรงครับผม21 31เลยฮะ ฮิวฮะ เกต1ครับ โอเคครับ2 dam ครับ ฝั่งแรกครับ เมื่อเข้า ride phase ครับผม ถ้า ride อย่างถูกต้องนะครับเราจะได้ search เกรด2นะครับผม
ง่ายอย่างนี้เลยเหรอครับ
ใช่ครับผม search Female Summoner ครับผมเป็น deck ที่ ถ้า ride เกรด1ใบนี้แล้วก็ไวโรสนะครับผมจะ การันตีว่าไม่ screw gauge ครับ แน่นอน
อ๋อก็เวลา mulligan หามือก็หาแค่ใบนี้ก็พอ
ใช่ครับผม แล้วก็ทิ้งมือ1ใบครับผมถ้าเอาขึ้นมือฮะ แล้วก็ counter blast 1ครับเมื่อลงช่อง vanguard หรือช่อง rear guard ครับสามารถค้นหาออเดอร์ไม่เกิน1ใบครับผม คุ้มฮะ นี่ครับผม
ก็ search เป็นหูแมวครับรอบนี้ก็เป็นออเดอร์ทำเกมเนาะแบบนี้
ใช่ครับ ครับผม Black Cat Ear ครับผม มี skill นะครับผมเป็น con นะฮะออเดอร์ครับถ้า vanguard ของคุณเป็น summoner ครับผม unit แถวหน้าบวก 2,000 ครับผมใน turn ตัวเองนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นออเดอร์ที่สำคัญนะฮะ แล้วก็เมื่อเล่นนะครับผมสามารถ soul blast 1จั่ว1ได้นะฮะ แล้วก็ลงมาอีกทีครับผมเกรด2ครับ search ครับผม
ใช้บาสรัวๆเลยฮะ
Female Summoner ครับ ใช่ครับผมเป็น deck ค่อนข้างใช้ blast ครับผมขอ ถ้าให้ blast เยอะก็จะสามารถ search ออเดอร์ได้เยอะแต่ก็ต้องมีตัวเล่นนะครับผมไว้ search นะฮะ แต่ส่วนมากถ้า ride line ถูกต้องก็การันตีอยู่แล้วครับ1 counter blast ได้ search แน่นอนแล้วเขาก็ search ออเดอร์เป็นเกรด3ไปแล้วผม Ancient Magic นะครับผม
ก็เป็นใบถ้าปิดเกมแล้วกันนะของแร็กนาร็อกนะฮะ
ใช่ครับผม Ancient Magic นั่นเองนะฮะเป็นหนังสือนะครับผม
อ่านหนังสือมั่งนะอะไรอย่างงี้
โอ้โหผมบอกเลยว่าหนังสือเล่มนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนครับ
<laughs> ทิ้งไปหนึ่งใบจั่วการ์ดหนึ่งใบครับเปลี่ยนมือครับ
ใช่ครับผมมีเทคเพิ่มอีกแล้วครับผมถ้ามีออเดอร์เซตอยู่2ใบหรือมากกว่าครับทิ้งไป1จั่ว1แล้วบวก 5,000 นะ
บอร์ดครับแล้วฝั่งรอเย่าตก draw trigger ครับผม
แน่นอนพลังที่ vanguard ยังไงฮะ
โจมตีใส่ rear guard ฮะก็จะโจมตีบวกอีก 5,000
เปลี่ยนมือฮะ ใช่ครับเปลี่ยนมือ มือจั่ว จะตีออก14 2 16ครับผม
อ๋อ16ก็ขอหมื่น
ขอมือนะ ถ้าไม่มีออเดอร์ก็จะเหลือตี
โอ้จั่ว ride เมื่อกี้ผมเห็นอะไรนะจั่ว ride <laughs> เมื่อกี้ผมเป็นจั่ว
นิดหน่อยอ๋อ
ride
ใช่ครับผม นี่ครับเป็นผู้เล่น แข็งแกร่งฮะ
ใช่ครับแข็งแกร่งครับผม
จั่วไรครับผม ไม่รู้ว่าในมือมีครับแต่เหมือนไม่เคยมีนะ
แข็งแกร่งมากครับแล้วก็ลงผู้ใช้เวทนะครับผมคาร์บาโซบาสครับ
มาครับ
search เกรด2นะครับผม
ผู้ใช้เวทจริงๆฮะ เป็นเวทที่เสก เพื่อนออกมาได้นะครับผม
ใช่ครับเกรด
มาครับ
เศษของที่ขาดอยู่ครับผมก็คือ Blaster Blade นะฮะ
ใช่ครับผมเพราะในโซมี Buster Dark ครับผม เราก็มาลุ้นกันต่อครับผมว่าเขาจะไปท่าไหนนะฮะ
มาละมาละลงอะไรต่อดี ลงเป็นวิงเกาเบลมนะครับผม
บิงเกาฮะใช่ครับผม
ถ้า boost hit ก็เปิด7หยิบ Blaster นะฮะ
ใช่ครับแล้วก็ในงานนี้ผมยังไม่มี ban list นะครับผมที่บิงกาเวฟเหลือใบเดียวนะฮะ อันนี้ก็ใส่ได้เต็ม max นะฮะงานนี้ยังใส่เต็มนะฮะ มีแฟลชนะครับผมขออภัยนิดนึงนะฮะ มีตากล้องรอถ่ายรูปนะครับผม ตีให้ 20,000 เลยครับผม
โดดสองข้างครับแล้วก็ได้2กิฟต์ครับผม
ใช่ครับถ้านำเอาเข้าโซจะได้2กิฟต์ครับผม
แล้วก็ถ้าในโซของเรามี Blaster Blade และ Blaster Dark นะครับผมก็จะบวก 5,000 ตลอดครับเป็นยืน18แล้วก็บวกคี3ได้นะครับผม
โอ้โห เรียกได้ว่าโหดมากๆครับผมไม่ต้องดูดเข้าโซก็สามารถ3ได้แล้วนะฮะไม่ต้องทำอะไรครับผมแต่ว่าอันนี้คือปั๊มกิฟเพื่อเอาพลังนะ
ใช่ครับ แต่3ในนี้บอดนะฮะ
จริงครับผมบอดสนิทเลยฮะแล้วก็ตีเกียร์2ทิ้งไปนะครับผม
นี่ก็
เอาละครับ จังหวะนี้
กักบาสนะฮะรอบนี้
ไม่มีบาร์นะผมก็ถือเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วนะฮะ
ครับผม
มาดูกันนะครับผมว่าฝั่งแล็กจะแก้เกมไงครับผม
ผมมองว่าแล็กไม่กล้ารับ ตรงกลางแน่นอนครับเพราะว่า2กีถ้าไดคีคีก็
อันตรายครับ
อาจจะใช่ครับ
แต่อันนี้ก็ใช้เป็น
อันตรายมากเลย
ride line ครับผมที่เป็นเกรด2ครับ เข้า ride phase เหมือนเดิมครับ คราวนี้ search เป็นเกรด3ครับผม เป็น Male Summoner ครับผม เรียกได้ว่าใบนี้แข็งแกร่งครับ แล้วก็เลือกเป็น Accel 2 นะฮะ แล้วก็เมื่อลงสนามครับ สามารถ set order จากมือ1ใบนะครับผม
จากมือหรือจากหลุมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เซตฟรีครับผม แล้วจั่ว1นะคุ้มมากๆ เซตฮะ จั่ว1แล้วก็ soul blast 1ครับ ถือของออเดอร์ครับ ก็จั่ว1ตามครับผมก็เรียกว่าจั่วจั่วอย่างเดียวเลยฮะ
อืม หาของครับหาของ
คุ้มฮะ จริงครับผม แล้วมีหูแมว2อันครับ แถวหน้าบวก 4,000 นะครับ turn นี้ เรียกได้ว่า 18 ของ Majesty ไม่ใช่ปัญหานะครับ
ก็บอก4,000แล้วครับผม
ใช่ครับผม ก็มีกอให้นะครับผม อาจจะนานนิดนึงนะฮะ เพื่อความต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เซตหนังสือผม Ancient Magic นะครับ ก็ soul blast 1นะครับ เป็น ค่าเล่นออเดอร์นะครับผม
เขาเรียกว่าค่าคอร์สในการสั่ง play order แล้วกัน
ใช่ครับ สั่ง play order ครับ แล้วก็มีเทคหูแมวครับผม Cat Eye Stone ครับผม เราสามารถ นำการ์ดนี้ครับลงช่อง drop ครับ เราก็จะได้หงาย dam 1นะครับผม แล้วก็ soul charge 1รู้สึกว่าการ์ด dam ก็ไม่ค่อยมีผลครับ แต่ชาร์จเป็น draw trigger ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ใช่ครับผม
แล้วก็เป็น draw trigger ครับผมที่เอาไว้เล่นกับ combo มาแล้วฮะ ใบนี้ครับผมมาการเลต้าฮะ
ใบสุดเทพของแร็กนาร็อกเลยนะครับผมใบนี้
ใช่ครับผม ถ้ามี gift 2ใบต่ำกว่าครับผม ทิ้งมือ1ใบครับ counter blast 1ทิ้งมือ1ครับ แล้วก็จะได้ Accel เพิ่มนะครับผม แล้วก็ขุดชื่อนะครับผม ไม่เกิน1ใบนะฮะ ขึ้นมือนะฮะ
ก็คือชื่อของ PG นั่นเองเนาะผมจำได้
เป็น PG เป็น Heal แล้วก็เป็นเกรด3ครับผม เป็นตัวเองนะฮะ
อืม
ก็เลือกเอาว่าจะขุดอะไรนะครับผม รีไซเคิลของได้นะฮะ เหมือนต้องใช้ดอ PG ในการกันมาเจ็ตบ่อยๆ ก็ทิ้งมือแล้วไปหยิบดอ PG เลยก็ได้ฮะ นี่ครับผม
เนี่ยครับหยิบแล้วครับผม
มาแล้ว ปึ๊บ ขึ้นมือฮะ แล้วก็ได้ gift ครับ คุ้มมากครับ สุดยอดเลยฮะ
แข็งแกร่งครับผม
ครับผม Accel 2 อีกช่องครับ ตอนนี้ก็ แถวหน้า 5 ช่องแล้วครับผม รวมแวนการ์ด
5ช่องครับผมใช่ครับ
ไปนัวๆเลยฮะ
แต่ก็ไม่นัวเท่าไหร่ครับตอนนี้มีหูแมวแค่2ใบครับแถวหน้าจะบวกแค่ 4,000 ครับบางตัวจะโจมตีไม่เข้าครับผมแต่ว่าตัวที่ยืนในช่อง Accel ก็โจมตีเข้าแน่นอนนะฮะ
ใช่ครับผม แต่ว่าด้วยความแข็งแกร่งของตัวเกียร์2นะครับผม Female Summoner ครับ ตอนนี้ก็ตี 14 บวก 4 18 ครับผม ทิ้งมือบวก 5,000 23 ข้ามเส้นเฉยเลยฮะ
23ข้ามเส้น ใช่ครับผม
แล้วก็ลงตัวเกรด1แล้วครับผม เรียกว่าแข็งแกร่งไม่แพ้กันครับ Female Ninja ครับ เมื่อลงสนามครับ จนจบ turn ครับ คู่แข่งไม่สามารถ intercept ได้ แล้ว unit นี้บวก 5,000 นะฮะ เลื่อนมาข้างหน้าครับผมก็จะเป็น 13 บวก 4 17 นะครับผม
17แต่ยังไม่เข้านะครับผม
ใช่ครับผม ต้องอีกนิดนึงฮะ
นะครับขออีกนิดเดียวเท่านั้น
อีกนิดเดียวครับ จะโดนก่ายนะฮะ เสพไม่ได้ด้วยฮะ มาการเรต้าตีครับผม ปล่อยเลยฮะ
โอ้กลายเป็นฝั่งรอยัลพาลาดินเคลียร์บอร์ดไม่ได้เลยนะครับผมตอนนี้เคลียร์บอร์ดตัวเองไม่ได้เลยฮะ
ใช่ครับ ก็ไม่เสร็จไม่เป็นไรครับผม อันนี้ก็ตีถ้าตกทิกก็ตีข้างฮะสำหรับฝั่งแรกนะครับผม อันนี้ครับเกรด2ตีครับผม protect ครับ มีออเดอร์2ใบครับบวก 5,000 ครับ จั่ว1
ทิ้งหนึ่งจนหนึ่งเปลี่ยนมือ
ใช่ครับได้เปลี่ยนมือแล้วได้บวกพลังด้วยฮะ
แข็งแกร่งครับผม
จริงครับผมแล้วเขาทิ้งไปเกรด2แล้วเขาก็จั่วได้เกรด2ครับผมอันนี้เราเห็นแบบ
เห็นมือนะเราเห็นมือ
ใช่ครับเราเป็นผู้ชมแล้ว
ใช่
ใช่ครับ
แวนการ์ดโจมตีครับผม
ขาดด้วยวินกาเวฟไปนะฮะ
แวนจะโจมตี16กดเทคออเดอร์หนังสือเลยครับ
งัดเลยนะฮะ
กดได้หรือเปล่าฮะ
งัดได้ครับผมถ้าแวนการ์ดของคู่แข่งเป็นเกรด3 หรือสูงกว่าครับผมลุกตามออเดอร์ของเราครับ
อ๋อ งัดได้
เวฟเลยฮะไม่รอแล้วครับผม
ปกติเขาจะดองไว้เยอะๆเนาะแล้วก็ลุกทีเดียวแต่นี่คือพร้อมที่จะไปแล้วครับผม
ใช่ครับผมแวนการ์ดถ้ามีออเดอร์2ใบครับผมบวก 5,000 ฮะ ได้บอร์ดฮะโอเคครับให้ 15,000 การ์ดได้อยู่ครับ แต่ว่า
อ๋อแต่กลายเป็นว่าแมวจะไม่มีไดแทนเนาะเพราะว่าออเดอร์ไม่ครบใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าเทคของแวนการ์ดผมต้องมีออเดอร์เมื่อตีครับต้องมี4ใบครับผม
โห4ใบเลยเนาะ
ใช่ครับแต่นี้ไล่ระเบิดออเดอร์ตัวเองทิ้งไปก็เอา wave ฮะ เป็นการแลกเปลี่ยนนะ
เขาเรียกว่าเน้นเล่นได้ดีกว่าก็ระเบิดออเดอร์ไป2ใบใน turn นี้ก็
ใช่ครับ
ใช้ไงแดมกับใบลุกนะครับผม
ใช่ครับผมก็ น่าจะซ้อมมาอย่างดีครับผมก็รีบทำเกมครับผม ยิ่งเริ่มหลังครับผมก็ต้องตามเกมคืนให้ได้ฮะ อ๋อแล้วตอนนี้นะครับผม Quick Shield ยังถือว่าเป็น shield แค่ 5,000 นะครับผมยังไม่ใช่ shield 20,000 แต่ถ้าเป็น shield 20,000 สำหรับแมนเชสตี้ ก็คงจะ keep ไว้แล้วฮะ
ชิลเลยฮะ <laughs> ถ้าถือชิล
ใช่ครับ
20,000
ใช่ครับเพราะว่าการ์ดให้แวนแผ่นนี้ยืน12 13 ก็ 32 33นะครับผมมีค่ามากๆนะฮะ
อันนี้โจมตีอยู่ ก็เหมือนกะจะ กด wave เพื่อกดมือเขาเลยครับผมกดมือของมาเจตี้นะฮะ
ใช่ครับผม แมนเชสตี้ก็ไม่กล้าปล่อยนะครับผมต้องกันไปเรื่อยๆนะฮะ
ต้องเก็บไว้ปล่อยช่วงท่าปิดของเขาอีกรอบหนึ่งนะครับผม
ใช่ครับผมแล้วเขาก็โจยฮิวขึ้นมือไปแล้วผมเสียดายแทนเลยฮะแต่คนเราไม่รู้หรอกครับว่าอนาคตคืออะไรนะครับผม
แล้วก็ลงเบลิเวียครับลากเคครับจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ กด skill เคต่อไหมฮะเมื่อลง
เขาน่าจะนับของก่อนนะฮะ
เหลือหรือเปล่าเหลือหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเล่นมาเจตี้ส่วนใหญ่ก็ไม่ใช้บาร์อยู่แล้วฮะนอกจากจะเรียกมาเติมบอร์ดเท่านั้นนะครับผม
หรือว่าลงมาทำลายกระดานอีกฝ่าย มากดครับผม
เราก็คารบัส
แล้วเลนซ้ายจะเป็นอะไรที่แรงมากๆเลยครับผม เพราะว่าเขายืนคู่กันแล้วฮะ
ก็เรียกเบลิเวียออกมาอีกใบหนึ่งนะครับผม
ใช่ครับผม
แต่เทคเบลิเวียจะลงมาจากกองก็ไม่เกิดเทคนะฮะต้องลงมาจากมือเท่านั้น
โอเคครับผม น่าจะดูดทำกิฟต่อนะฮะ ไปเลยครับผม โจมตีที่แวนการ์ดครับ เลือกที่จะดูดไหมเอ่ย
ไม่ดูดครับผม
ไม่ปั๊มกิฟนะฮะ
ไม่ปั๊มกิฟครับ
PG ครับ มาจิตี้ครับ 3 โอเคครับ ดอครับผม
ได้ draw trigger นะฮะ
ดอ PG ฮะ บวกพลังให้ข้างครับ เปิดเช็คครับ บอร์ดฮะ ถือว่ากันไปครับผม เอ๊ะตีใครดีนะครับผม ถ้าช็อตนี้ครับผม ตีข้างก่อนนะครับผม
ถ่ายข้างครับไม่ให้บาสเหมือนเดิม
โอเคครับ ปิวฮะ
แล้วก็นี้ตีครับถ้าอยู่ในแถวเดียวกันก็จะบวก 3,000 3,000 ครับผมก็เป็นออก24เป็น 34กักบาส
กักบาร์ครับ ไม่ให้ counter blast นะครับผม
ผมมองว่าก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับผม
ไม่เป็นไรครับผมก็เรารอดูเขาเล่นครับ ไลท์อีกทีครับผม เอากิฟเพิ่มฮะฮึบตรงไว้ข้างซ้ายนะครับผมมาการต่อกิฟนะฮะ
ตอนนี้แมวก็คิดอยู่ครับว่าจะเอาออเดอร์อะไรมาเซตดีกว่าครับผม
ใช่ครับผม
ก็เมื่อลงก็สามารถเอาออเดอร์จากหลุมหรือจากมือมาเซตก็ได้นะฮะ
ใช่ครับ มาฮะหนังสืออีกแล้วครับผม
หนังสือรัวๆเลยนะครับผม
นี่ฮะกักบาสไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวทำเวฟครับผม
ทำ wave แทนฮะไม่ใช้บาร์ก็ใช้โซครับผม <laughs> เด็กนี้
ทิ้งมือฮะ
ทิ้งมือจั่วการ์ดหนึ่งใบ
ใช่ครับผมเป็นเทคแอคนะครับผมช่องวันช่องเรียครับผมของเมลซัมมอนเนอร์ครับผมของเกรด3นั่นเองนะครับ
เธอละหนึ่งครั้งเนาะ
ทิ้งมือจั่วหยุดดีนี้บวก5,000นะแล้วก็มาครับผมเป็นเกรด3ครับผมลง2ข้างเลยครับ Moonlight Flower ครับผม เป็นเทคเมื่อโจมตีครับผมกับเมื่อเล่นออเดอร์ครับผม
แล้วก็ อ่าฮะ
แล้วก็
แล้วก็เซตออเดอร์ตาแมว
ใช่ครับผมเป็นออเดอร์เกรด1ครับ Cat Eye Stone ครับผม
Cat Eye Stone ก็เป็นออเดอร์ช่วยไงแดม
ใช่ครับผม แล้วก็ใช้ soul blast จั่วนะฮะ เอ๊ะ ไม่ใช่ครับผม เป็นจั่วครับผม แล้วก็จั่วฮะ เมื่อเห็นเล่นออเดอร์ครับผม soul blast 1นะครับผม และถ้า order zone มี4ใบมากกว่าจั่วการ์ด1ใบฮะ
อ๋อเป็น skill ของตัวที่อยู่บนสนาม2ใบเนาะ
ใช่ครับ
เป็นเกรด3
ไม่ soul blast นะผม soul charge นะครับผม
โอ้เติมโซได้
ใช่ครับ เมื่อเห็นเล่นออเดอร์ก็คือ soul charge 1ครับ แล้วถ้ามี4ใบจั่ว1มี2ตัวก็ทำ2ที
โอเคครับแล้วก็ใบใหม่ที่เขาลงมาเป็นเกรด2คือทำได้ฮะ
เกรด2อันนี้ครับผม เป็น Female Hunter นะครับผม
อ๋อก็ใบขอกาด2ใบนั่นเองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ แล้วก็มี Tech Act ครับผม เอามือเข้า soul แล้วจั่ว1ได้ครับผม
เปลี่ยนมือได้เติมโซได้มือคืน
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็ intercept ครับผมไม่ได้ลงตัวห้ามเซฟครับผมตี vanguard ครับ
ก็เล่น wave แค่นี้แหละเนาะไม่มีบาร์ไม่เป็นไร
ใช่ครับผมแค่นี้ก็แรงฮะมาการเรต้าก็ตีเข้าเรื่อยๆครับ vanguard ครับตอนนี้มี4ออเดอร์ฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ก็เลือกกด text แวนการ์ดก่อนแล้วก็ค่อยกดเทคสมุดเนาะก็จะได้3ทั้ง3ได้แล้วก็ลุก
ใช่ครับ แล้วก็ลุกได้3ลุกได้3ตัวครับผม
ทุกตัวที่ลุกก็จะบวก 5,000 เนาะ
ใช่ครับบวก5,000ครับ เรียกได้ว่าวางแท่งพลังกันดูเดือดนะฮะ
หลายโซนฮะหลายโซน
จริงฮะเยอะเหลือเกินนะ เวลาครับ front เนี่ยครับโอ้โห
นี่
front อู้ นั่นน่าจะเป็น draw trigger นะฮะ
อ๋อนั่นเป็น draw trigger ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับโอ้โหได้โหดมากเลยฮะ
เป็น draw trigger จริงด้วยฮะ
ใช่ครับผม draw trigger 5,000ฮะ
ได้ front ทีนี่สะดุ้งเลยนะครับผม
จริงครับผม เพราะว่าไมเจตี้โดน front นี้หนักเลยครับเพราะทุกตัวก็ปกติก็ตีข้ามอยู่แล้วครับผม ได้บวกอีกหมื่นนี้เหมือนตกทีนึงก็ไม่มีผลนะฮะ
ก็เรียกว่าขอมือเพิ่มแล้วกันตอนนี้
ใช่ครับผมอันนี้ตี vanguard ครับผม22 27บวก4 31ครับผม ถ้าผมนับไม่ผิดนะ
ใช่31แล้วก็มาเจตี้กาเป็น33นี้
พลังลูกแท่งลูกเต๋าแท่งพลังเต็มไปหมดเลยครับเต็มกระดานนะ อันนี้ครับผมตีครับไม่มี counter blast นะครับผมแต่ไม่มีก็กดดันแล้วฮะ ให้เลยครับ 20,000
เป็น38มาเจตี้ก็ไม่ค่อยอยากปล่อย dam ด้วยนะครับผมเพราะว่า โดนเขาดันเยอะนะครับผมก็กลายเป็นเสียมือแทนนะเสียมือแทนกับการรับ
ใช่ครับ
dam นะครับผม
ใช่ครับผมแต่ จังหวะมี front ก็ ตีหนักจริงๆครับผมทำให้เสียมือไปค่อนข้างเยอะครับ
ใช่ครับ
จริงครับแล้วก็ใช้ skill ครับ Moonlight Flower ครับเมื่อโจมตีครับผมเลือกออเดอร์จาก drop zone ไม่เกิน2ใบครับกลับเข้ากองและสับกองครับผม จั่วการ์ด1ใบแล้ว unit นี้บวก 10,000 ถ้าทำนะ
รีของเล่นได้ด้วย
ใช่ครับผม
โอ้
แก้ปัญหา deck เอานะฮะ
แต่ตอนนี้ผมก็เห็น
จั่วหนัก
deck บางแล้วนะครับผม
เลือด
deck เริ่มบางนะฮะ
จริงครับผม เลือดทำ
นี่ขนาดมีแค่2 dam นะครับผม deck บางมากเลยครับผมฝั่งแล็กนาล็อกนะครับผม
ใช่ครับอันนี้ก็เลือกเก็บไปแล้วครับผม เก็บฮะเก็บ
เก็บเป็น 2ใบ
2ใบสับกองครับจุ๊บจุ๊บจุ๊บบวกอีก10,000ครับผม โห 20,000ฮะ
จังหวะนี้จะจั่วได้การ์ดที่เก็บไปหรือเปล่าฮะ
20,000เป็น32 32 4 36ครับผมโอ้โหขาด 2,000ฮะจะเป็น38จั่วหนึ่งฮะ จึ๊บจึ๊บ อีกปุ๊บปล่อยฮะ
ปล่อยนะครับผมเป็น4 damage แล้วครับผมฝั่ง Majesty นะครับผม
ใช่ครับ
เรียกได้ว่าวิกฤตแล้วนะฮะเส้น4นะครับผม
มือเหลือ2ใบฮะ
อีกฝั่ง Accel 3ใบแล้วด้วย
ใช่ครับผมอยู่เส้น2ด้วยนะครับผม
แล้วก็ถ้าอีกฝั่งเซตหูแมวอีกก็แถวหน้าจะบวกอีกนะผมอันตรายมากๆเลยครับผม
มาฮะ จั่วต่อฮะ จั่วฮะ
ลงอันเลนบาสจัว
เกียร์2ครับ
จะสองลากเคลจัวครับผมจั่วรัวๆฮะหาของอยู่ครับผม
ยิงครับ หาของครับ โอ้ย 3,000นะ
แล้วก็บวก 3,000 ครับผมถ้ายืนคู่กันนะครับผมในแถวเดียวกัน
นี่ตีก่อนครับ เกรด1กาดไม่ได้ครับผม อ่ะตีข้างนะครับ
ตีข้างครับเลือกที่จะเคลียร์บอร์ดนะครับผม
ยังครับ ยังไม่อยากให้บาสนะครับ อาจจะเช็คได้ฮิลครับผมทำให้เกมสูสีมากยิ่งขึ้นนะฮะ ตีข้างครับ
ตีข้าง
ตีข้างครับ
อีกที
ดูดเลยครับผม
ดูดด้วย
ปั๊มกิฟต่อฮะ ถูกเข้าโซครับ2กิฟครับ ได้ฮะ บอร์ดฮะ ชี้ฮะ ชี้พลัง
อ๋อชี้พลัง
ชี้พลัง
ชี้พลัง
เรียกได้ว่าป้องกันด้วย PG ไปครับผม
จังหวะนี้เลือกตีแวนหรือเปล่าฮะ
โห หนัก
กดดันเลยนะครับผม
หนักมาก เอ้า
เอ้าตีข้างครับ
ตีข้างครับท่านผู้ชม ไม่เป็นไรครับ สุดยอดครับผม ขออีกเธอนึงฮะ ตีข้าง อันนี้3คี
ไมเจตี้บอกยังไม่พร้อมครับยังไม่พร้อม
ยังไม่พร้อม ตีข้างก่อนแล้วกัน
แต่เขาปาเป็น PG หรือเปล่าเมื่อกี้ หรือว่ากาดสดกันฮะ
PG ครับ ทิ้ง draw trigger ครับ
PG ทิ้ง draw trigger
ใช่ครับ โอ้โห ฟอร์ดเยอะมาก
force เยอะมากแล้วเมื่อกี้2 drive แรงมากๆเลยครับผม
ไม่ครับผม ยังมี ride อีกทีนะครับผม3ใบแล้วฮะ
โอ้ได้มาขนาดนั้นไม่มี ride ก็แปลกแล้วครับผม
ครับ เมลซัมมอนเนอร์ครับผม
กฎของวาง Accel ก็วางซ้ายขวาซ้ายขวาสลับกันนะครับผมห้ามวางแบบฝั่งใดฝั่งหนึ่งแบบไปเรื่อยๆนะฮะ
ใช่ครับผม
ต้องวางสลับกันเท่านั้นนะผม1 2 1 2ไปเรื่อยๆครับผม
จริงครับ ใช่ครับ ตอนนี้ครับผม ถ้าลงแบบโปรยเต็มมือครับผม7 wave นะฮะ แล้วอีกฝ่ายนะครับผม4 dam นี้ ถ้า dam ที่5ไม่ใช่ trigger แล้วก็ หนักครับ หนักจริงๆครับ
ใช่ครับ 4 damage กับ4 Accel ครับผม
set order ครับผม แปะ
อ๋อเลื
จากมือ
อกเซตตาแมวนะครับผมเป็น Cat Eye
แค่ได้ฮะ
จะจั่วฮะจั่ว
ขอเช็ครีเทคบ้างนะครับผม เพราะว่า text auto ค่อนข้างเยอะครับผม เป็น text van ride เซตมือจั่ว แล้วก็มี text ของ เกียร์3ครับผม ที่เป็น Moonlight Flower ครับผม ที่สามารถเห็นเล่น order soul charge จั่วได้ครับ
แท็กเยอะนะครับผมแท็กเยอะ
เยอะครับผม ไปฮะ แล้วกักบายอย่างเงี้ยครับผม ยาวครับ
มาต่อกันเลยฮะก็จัดกระดานหน่อยฮะตอนนี้
ใช่ครับ
โอ้ set order 5ใบแล้วมีหนังสืออีกแล้วครับผม
ใช่ครับ
ใช่หนังสือที่เก็บไปหรือเปล่าฮะ
น่าจะใช่แล้วครับ ไปต่อครับจั่วจั่วไม่ติดฮะ จั่วฟอนต์ครับผม อาจจะไม่มีทิกก็ได้นะ
หนักแล้วครับผม
จริงครับจังหวะนี้จะนับทิกหรือเปล่าครับผม ไม่นับนะฮะ อย่างแวนการ์ดยังสามารถ ทิ้งมือนะครับผู้บวก 5,000 ได้นะครับผมเปลี่ยนมือครับไม่ครับมาการเรต้าครับตัวตีฮะเซตครับผม ขึ้นกระดานตีฮะจังหวะนี้ มีออเดอร์เกียร์2 2ใบครับผมบวก 4,000 นะครับผมแค่นี้ก็พอแล้วนะฮะ
ใช่ครับ กด skill แวนการ์ด
ทิ้งฮะ
ทิ้งครับ ตัว
draw trigger ครับโอ้
เปลี่ยนมือครับเปลี่ยนมือมีอะไรบ้างครับโอ้เป็นตัวเล่นผมเห็นละ
ครับผม บวก 5,000 ใช่ครับเป็นเกรด1ครับผม
เขาลงมาแน่นอนลงมาครับผม
ใช่ครับผม female ninja ครับห้าม intercept แล้วบวก 5,000 ครับผม
โอ้โหหนักเลยครับผม
ใช่ครับ แล้วก็อันนี้ตีเลยฮะ เป็นบวก
14 บวก 4 18
สี่ ใช่ครับไม่มีทีครับผม
อ้าวหนักแล้วครับผม
อ้าวครับผมโดนจังหวะนี้ครับผมมือ5ใบครับผมกับ wave นะฮะ1 2 3 4 5อีก5 wave ที่ยังไม่ใช่กดหนังสือนะครับ แค่นี้ก็มือจะหมดแล้วฮะ โหแล้วมีดอวีจีกับแก่3ในมือครับ ยากจริงๆครับผม
ดอพีจีไม่ค่อยช่วยอะไรนะครับผมเจอ Accel ครับผม
จริงครับ Final Heal ช่วยคุณได้ครับ
ต้องลองแล้วฮะแต่เขากาดไปก่อนครับผมเพราะว่าเป็นเวฟเบานะฮะ
ใช่ครับผม
แบบลุกมาอาจจะแรงกว่าอะไรเงี้ยนะครับผม
แต่ลุกมาก็บวก 5,000 ตัวแล้วครับ
ใช่ครับผม
ลุกครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ลุก4ใบครับผม 2
2 2ฮะ2
3 4ก็ลุกในช่อง
3 4
Accel 4ใบเลยครับผม
ใช่ครับผมเพราะว่าตัวเกรด3ครับผมที่เป็น Moonlight Flower นะที่ไม่ได้อยู่ช่องพิเศษนะครับผมก็บวกพลังได้ครับผมเมื่อตีนะฮะ
ก็เป็นปลาพีจีครับ
ได้ครับ บอร์ดฮะ โอ้ยกระเด้งฮะ
โอ้โห บอดครับผม
ต่อให้ได้บอร์ดนะครับผมก็ยังเล่นได้อยู่นะ
นะครับนอกจากฝั่ง Majesty Final Hill เท่านั้นครับผม
Brave ฮะ มาเยตี้บวก Brave ฮะไม่มีมือฮะ จังหวะนี้ครับโอเคครับตกเป็นบัตเตอร์ดาครับผมก็จบกันไปครับผมสำหรับเกมนี้นะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
และกดติดตามช่อง Kidzncardz Channel สำหรับคลิปนี้ผมไฟเตอร์ปอ
และผมไฟตไม้ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ